สวัสดีครับ กลับมาพบกับ My Free People ครับ วันที่ 19 วันพฤหัสนะครับ 2564 สิงหาคมนะครับ ก็จริงๆ เมื่อวานนี้ไม่ได้อัดนี่ไม่อัดวันศุกร์นะมาวันที่ 20 แต่เช้าเลย ก่อนที่จะเข้าประชุมนะครับ ก็ประชุมออนไลน์เนี่ยแหละครับ ก็สะดวกดีบอกแล้วนะครับ ก็ มา ก็มีข่าวก็แหมมันก็มีข่าว เดิมๆนะก็คือม็อบก็ยังคงมีม็อบอยู่ทุกวันนะครับ แต่ว่าไอ้ม็อบทะลุฟ้านี่มันไป อยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยห่างจากดินแดง แต่เท่าที่รู้ก็คือดินแดงก็ไม่มีอะไรแต่ก็หึ่มๆกัน ประเด็นปกติ แล้วสิ่งเป็นที่น่ายินดีมากเลย นะครับก็ต้องชื่นชมท่านนายกครับว่า ท่านนายกก็ออกมาแล้วครับ ออกมาจาก Home Isolation ออกมาจาก Work from Home นะครับ ก็บางคนก็บอกว่าเป็นเพราะพี่โทนี่นะครับคอมเมนต์2ครั้ง บางคนก็บอกว่าเป็นเพราะสัปเหร่อนะครับบางคนก็บอกว่าเป็นเพราะอาจารย์เสรีนี่แหละเป็นคนไปแนะนำ ผมบอกโอ้ย ไม่รู้เหมือนกัน จะออกมาในลักษณะยังไงนะครับ บางที คนเป็นผู้นำก็ต้องคิดได้นะผมว่าท่านคงคิดเองแหละ เพราะว่า คนเป็นผู้นำแต่ประเทศเนี่ยไม่สามารถ เก็บตัวอยู่คนเดียวได้ในขณะที่โอ้โหคนมันลำบากขนาดนี้ คือมันต้องออกมาให้กำลังใจบ้าง นะครับ จริงๆท่านก็ถูก ทน ถูกประชาชนกลด่ามาทั้งปีอยู่แล้วครับ โอ้จะทนต่อไปอีกประมาณสัก ให้ครบยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ผมคิดว่าคงไม่เท่าไหร่นะครับ ก็คือนี่เป็นสุดยอดผู้นำแล้ว ผมว่า น่าจะบันทึกไว้อยู่ใน Guinness Book ได้เลยนะครับ ว่าท่านเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีความอดทนที่สุดเลย อดทนต่อประชาชนของท่านนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะ เพราะว่าแม้แต่นายกรัฐมนตรีของมาเลเซียยังลาออกไปแล้วเลย นะครับ นี่ท่านยังไม่ลาออกอีกนะครับ แต่ลาออกไม่ลาออกก็ คงไม่ใช่ประเด็นแล้วล่ะครับนั่นเอง เพราะอีกไม่กี่ ปีกว่าๆก็คงจะมีการเลือกตั้งใหม่นะครับ คราวนี้ก็มาดูอีกอันนึงก็คือเรื่องของอะไรเนี่ยของ กรรมาธิการตำรวจนะครับที่เขาประชุมกันเนี่ย ก็สงสัยมากเลย นะครับ แล้วก็รู้สึกจะ เป็นของพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคพลังประชารัฐ เขาก็สรุปกันเลยนะครับเขาสรุปกันเลยว่าตำรวจไม่ได้ใช้ความรุนแรงโอ้โหอันนี้ใช่ครับแล้วจริงๆผมเห็นด้วยเลยนะ เพราะว่าจริงๆตำรวจก็คอมโพมไมซ์พอสมควรเลยถ้าผมฟังโฆษกตำรวจให้สัมภาษณ์อ่ะพอ โฆษกตำรวจให้สัมภาษณ์ว่าที่จริงแล้วเนี่ย ประชาชนมาชุมนุมเกิน5คนนี่ก็ผิดกฎหมายแล้ว แต่เราก็ยังเขาเรียกว่าลอมชอมหรืออารมณ์อร่วยโอ้อันนี้แบบต้องเป็นพระคุณมากเลยสำหรับ สำหรับตำรวจที่ยัง ให้ อะไรก็เลยให้อะไร ให้ประชาชนได้มีโอกาสชุมนุมเพราะมันผิด แล้วจริงๆถ้าเกิดพูดไปตามนี้แล้วเนี่ยถ้าเกิด มันผิดแล้วเนี่ยตำรวจก็ต้องจับเลยนะแต่ตำรวจคงจับไม่ไหวแล้วครับเพราะคนมาเป็นร้อยเป็นพันคนเพราะมันเกิน5คนก็20กลุ่มว่าจับกันยังไง ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตำรวจเขาก็เลยอารมณ์อร่วยอันนี้ผมก็เป็นความใจดีนะครับ ของตำรวจอะไรอย่างเงี้ย ผม ก็เชื่อว่า มันก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ทุกคนพูดหรอกครับ แต่ว่ามันแย่ <laughs> มันแย่ ก็เห็นอยู่ ถูกไหมครับ จริงๆไอ้เรื่องความรุนแรง เป็นเบสิกของสังคมอะนะ รุนแรงในความคิดอะไรนี้จะรุนแรงทางร่างกายทาง physical ถูกไหมครับแต่ว่าโอ้มันรุนแรงทางการเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่า มันถ่ายทอดสดอะนะแล้วก็เห็นแล้วก็เพลย์ซ้ำไปซ้ำมานะครับ ลูกนัดตาบอดอะเลือดพรากเด็กถูกยิงเงี้ย อะไรทำนองนั้นอะผมก็เห็นจากคลิปก็มีคนปืนที่ยิงก็เป็นปืนที่ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นปืนไม่ใช่ปืนแก๊สน้ำไม่ใช่ปืนกระสุนยางด้วยดูท่าทางแล้วเพราะว่าผมจำได้ว่าปืนกระสุนยางเนี่ยมันมีลักษณะที่แตกต่างกับปืนที่เขาใช้ยิงกันอะไรเงี้ยไม่รู้สิ แล้วก็เขาบอกคนที่ยิงนี่น่าจะเป็นสน.ดินแดงอ้าวก็ ประจำพื้นที่โอ้โหมันแต่คอฟอมันไม่ได้ประจำพื้นที่ชาวบ้านก็เดือดร้อนโอ้ยมัน ประเด็นตำรวจนี่ผมว่าเป็นประเด็นที่ จะว่าคลาสสิกไหมก็ ผมว่าใกล้ชิดสัมผัสประชาชน แต่จริงๆแล้วพอมองในภาพรวมแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เลวร้ายหรอกนะครับ ถ้าพูดในแง่ของการตำรวจไทยเก่งครับ เวลาเกิดคดีเกิดอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าตำรวจไทยบางครั้งก็แก้ไขปัญหาคดีได้อย่างแบบ รวดเร็วนะ คือมีฝีมือเอางี้ดีกว่ามีฝีมือตามจับผู้ต้องหาอะไรต่างๆได้ ผมก็ยังถือว่าเป็นฟาวเดชั่นที่สำคัญ นะครับผมว่าตำรวจส่วนใหญ่เป็นตำรวจที่ดีนะครับบางคนก็บอกว่าตำรวจที่ดีเนี่ยมีอยู่คนเดียวคือคนที่เป็นรูปปั้นอยู่หน้ากรมตำรวจอะใครก็ไม่รู้ตำรวจคนนั้นแหละ <laughs> ก็บอกอย่างนั้นนะอันนี้คือพูดมาสมัยก่อน แต่ผมก็มีความเชื่อว่าถ้าสมมติว่า ตำรวจไม่ได้ทำหน้าที่ของตำรวจจริงๆเนี่ยผมว่าสังคมมันคงแย่ยิ่งกว่านี้ เนี่ยผมว่าทุกวันนี้ผมว่าสังคมเรา carry on มา ในระดับที่ว่า ก็เป็นสังคมที่ทุกคนรู้สึกว่ามีความปลอดภัย ในชีวิตและทรัพย์สินพอสมควรนะครับไม่ได้เลวร้ายหรือไม่ได้ corrupted มากนักหรือมันก็ตอบไม่ได้นะ คือบางคนถ้าเกิดไม่ได้เจอกับตัวเองก็คงไม่รู้แต่ว่าในภาพใหญ่ๆมันก็มีองค์กรซึ่งมันก็ไม่ได้ถึงล่มสลายแล้วมันก็ไม่ได้ถึงว่าไม่มีใครยอมรับอะไรทำนองนั้น เพราะว่าไม่งั้นนะคนต่างชาติหรือคนที่มาเที่ยวเองหรือคนที่มาลงทุนเองเนี่ยเขาก็จะไม่เกิดความมั่นใจในกลไกของสังคมนี้ แต่พอมาเป็นการเมืองปุ๊บเนี่ยโอ้อันนี้ผมเห็นเด่นชัดเลย นะครับจริงๆระยะเวลาประมาณสัก 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับรัฐประหาร คือมันเด่นชัดขึ้น ผมว่ามันเด่นชัดขึ้นว่า กลไกของสังคม ความแข็งแกร่งของราชการแล้วก็กลไกของการเมือง ที่มันจะ drive ไป แล้วจริงๆเราก็ดูกลไกของภาครัฐ ราชการการเมืองที่เขา drive ประเทศกันเนี่ย มันจะต้องมีหนึ่งเขาเรียกว่าอะไร ความสอดคล้อง นะครับ เป็นทีมเดียวกันอันที่สอง มันต้อง check and balance ซึ่งกันและกัน นะครับบางที มันมีความคิดเห็นว่าเฮ้ยบางครั้งบอกว่า ไม่ให้นักการเมือง มามีอำนาจตอนที่ทำยุทธศาสตร์ชาติหรืออะไรสักอย่างเนี่ย บางครั้งผมก็ไม่เห็นด้วยบางครั้งผมรู้สึกว่าไม่เห็นด้วยเลย แต่บางครั้งเวลาเราเห็นนักการเมืองแย่ๆมาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ควรมีนักการเมืองเลยบางทีมันไม่จำเป็นต้องมีนักการเมืองสุดท้ายมันต้องย้อนกลับมาแล้วฟังก์ชันของนักการเมืองคืออะไรทำไมเราต้องให้เขามาลีด ถูกไหมครับ เหมือนการเมืองท้องถิ่นอ่ะทำไมต้องมีผู้ใหญ่บ้านแต่ผู้ใหญ่บ้านเรากำนันผู้ใหญ่บ้านเราเนี่ยเป็นคนจากส่วนกลางที่ ส่งลงมาปกครองดูแล ถูกไหม ซึ่งผมว่ามันแตกต่าง จากการเมืองท้องถิ่นซึ่งมีผู้นำแล้วพยายามที่จะพัฒนาท้องถิ่น ถามว่าผู้ใหญ่บ้าน กับกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาปกครองดูแลเขาพัฒนาหรือเปล่า หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง แต่คงไม่ใช่เพราะว่ากินเงินเดือนเพราะนั้นคนเป็นข้าราชการกินเงินเดือนมันก็มี limit ด้วยทรัพยากร นะครับแต่ส่วนมากก็จะอยู่กันตลอดชีวิตหรือยาวๆอะไรทำนองนะเพราะฉะนั้น เราก็จะเห็นว่า มันก็จะมีการ distributed อำนาจสู่ศูนย์กลางแล้วก็จะมีการปกครองส่วนท้องถิ่นทำให้ท้องถิ่นนั้นเจริญเติบโตมีงบประมาณลงหรือท้องถิ่นสามารถที่จะ operate อะไรต่างๆที่สามารถที่จะ เกื้อกูลแล้วก็ facilitate ท้องถิ่นขึ้นไปอันนี้มันก็เกิดความเป็นเมืองเกิดเป็น urban เกิดเป็น city ขึ้นมาเกิดเป็นเทศบาลหรืออะไรต่างๆตรงนั้นนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ มันต้องอาศัย นักการเมืองหรืออาศัยผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ เข้ามาเป็นตัวแทนในการที่จะนำพาสังคมนำพากลุ่มคนนำพาเมืองเนี่ยให้สามารถพัฒนาโกรไปทั้งเศรษฐกิจและสังคม ไอ้ตรงนี้ผมว่าคือสุดท้าย จากอดีตที่ผ่านมาเนี่ย มันก็ต้องการ leader ที่เข้าไปขณะเดียวกันพอมันมี leader เข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็มีสิ่งจูงใจ มันก็มีผลประโยชน์ สุดท้าย leader เหล่านั้นก็ถูกอะไรถูกโค่นล้มถูกไหมครับหรือหมดวาระ หรือใครดีก็อยู่ต่อหรืออะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นวัฏจักรที่เป็นสากลนะ ผมว่ามันก็เป็นวัฏจักรที่เป็นสากลอ่ะคราวนี้ ผมว่าสองอย่างว่ะผมว่ามันขึ้นกับ awareness ของประชาชนด้วย ที่จะใช้กลไกตรงนั้น นะครับแต่ผมยังมานั่งนึกอยู่ว่าส่วนที่เป็นราชการ ราชการเองก็มี จุดอ่อนจุดแข็งมีจุดโหว่มีจุดที่ต้อง control ควบคุมฉะนั้นผมว่ามันก็จะมีความสัมพันธ์ระหว่างราชการ การเมืองและก็ประชาชน ผมว่าโมเดลทางรัฐศาสตร์เนี่ยต้องกลับไปดูดีๆกันใหม่ ว่ามันควรจะทำยังไง ถูกไหมครับถ้าสมมติว่าราชการกับนักการเมืองมันคอร์รัปกัน โอ้โหอย่างนี้ประชาชนก็แย่ ถูกไหมหรือการเมืองมาไม่ทำอะไร ราชการอยากจะพัฒนา นะประชาชนก็แย่เหมือนกัน ถูกไหมครับหรือนักการเมืองมาแล้วก็มากดขี่ราชการ แล้วราชการทำอะไรไม่ได้ราชการตอบสนองการเมืองประชาชนก็แย่ อะไรทำนองเนี้ยเพราะฉะนั้นมันเป็น3ปาร์ตี้มันเป็น ไตรภาคีซึ่ง มันจะต้องทำผลประโยชน์ให้กับส่วนรวมคือประชาชน หนึ่งไม่ใช่ผลประโยชน์ของราชการ อย่างเดียวคือตัวราชการ หรือของรัฐก็คือเป็นตัวแทนราชการเป็นตัวแทนรัฐหรือผลประโยชน์ของนักการเมืองอย่างเดียว หรือผลประโยชน์ของสองฝ่ายสุดท้ายประชาชนไม่ได้อะไร เพราะว่าเป้าหมายสุดคือประชาชนต้องการแต่ว่าก็ไม่ใช่แค่ประชาชนส่วนใดส่วนหนึ่งอีก ประชาชนส่วนที่เป็นชนชั้นนำประชาชนส่วนที่เป็นชนชั้นกลางนะที่มีอันจะกินส่วนประชาชนส่วนใหญ่เป็นประชาชนที่ไม่มีอันจะกิน ในโครงสร้างของประชาชนก็จะมีไฮรักี นะครับก็มีอวบอีกตั้งหลายๆอย่างเพราะนั้นมันก็เป็นความซับซ้อนที่มันก็ต้อง ประสานผลประโยชน์แล้วเห็นไฮรักีของมันแล้วก็ทำยังไงให้องค์คาพยพเนี้ย มันเกาะกลุ่มเป็น ecosystem ก็คือพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน นะมันแยกกันอยู่ไม่ได้สังคมนี้ไม่ว่าใครก็ตาม นะครับเพราะฉะนั้นเช่นกันครับนะครับถึงแม้ว่ารัฐบาลกับตำรวจหรือทหารราชการจะอยู่ร่วมกันได้ แต่ถ้าประชาชนอยู่ไม่ได้นะ ผมว่า ราชการทหารตำรวจและนักการเมืองหรือแต่นายกก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน ถูกไหมครับหรือแม้แต่ที่ตาลิบันน่ะ ใช่ไหม ตอนนี้ตาลิบันต้องยิงประชาชนเพราะว่าประชาชนลุกฮือหรือไม่พอใจอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็ไม่รู้ว่าจะไปถึงขั้นไหนในอนาคตเพราะว่าสถานการณ์ณยุคนี้กับยุคอดีตเหมือนกับที่เวียดนามเข้ามาเขาบอกเปรียบเทียบกันนะว่ามันจะแตกต่างกันยังไง หรือแม้แต่ในพม่าเองก็ตามนะตอนนี้เราก็ไม่ได้อ่านข่าวพม่าเท่าไหร่ไม่ได้อ่านข่าวไม่ใช่ไม่ได้อ่านข่าวไม่ได้ฟังข่าวหรือรู้ข่าวเท่าไหร่ ก็คงทรงๆหรืออาจ ต้องติดตามดูครับคิดว่าอย่างนั้นนะโอเคครับแล้วพบกันใหม่ครับใน My Free People ครับ